ให้คุณหนิงช่วยแชร์หน่อยว่าในฐานะที่คนที่เอาเข้าตู้โรงงานได้มีวิธีการไปติดต่อโรงงานยังไงบ้างถ้าไม่รู้จักใครเลย มีคำแนะนำไหม
ถ้าไม่รู้จักใครเลยนะคะก็แนะนำให้ติดต่อกับ HR ก่อนว่าเราเอารูปให้เขาดูก่อนได้เลยว่าแบบตู้แบบนี้ของเราอะขอตั้งได้หรือเปล่าข้างในมีหรือยังอันดับแรกเลยค่ะที่ว่าหนิงทำก็คือหนิงไปถามรปภข้างหน้าพี่ตู้อย่างเงี้ยมีไหม
อืม
เขาก็จะตอบเราก่อนได้เลยว่ามีหรือไม่มี พอถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่มีปุ๊บเราถึงขอเบอร์
อืม
HR เบอร์ต่อว่าเบอร์อะไรแล้วพอเราโทรเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าได้หรือไม่ได้เขาก็จะบอกเราเลยถ้าได้ก็คือมีเอกสารหนังสือขอวางตู้ค่ะที่เราเอาไปวางซึ่งหนังสือนี้เราก็ปรึกษากับทางทีม
อืม อืม
นะคะเอกสารการวางตู้เราจะมีอยู่แล้วค่ะ
มีคนถามว่าแล้วแก้วตู้มันใส่ได้ไม่ถึง100แก้วแล้วเราบริหารจัดการยังไงกับตู้ของเรา
ตอนแรกนะคะเราคือการที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งเราจะเจอแม่บ้าน สองเจอพ่อบ้านในแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันแบบนี้ค่ะเราก็จะให้แม่บ้านเขาเติมให้ซึ่งแม่บ้านเขาจะแต่ว่าต้องย้ำนะคะว่าให้ทำนอกเหนือจากเวลางาน เราก็จะคือจะให้ค่าขนมเขา
เท่าไหร่
ให้เขาเติมแก้วให้
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่เยอะค่ะ300 500แล้วแต่เราได้เลย
โอ้โหไม่เยอะนะ 300 500เพราะมันเยอะไงได้ตังค์เยอะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเราแค่เติมแก้วอะแค่นิดๆหน่อยๆเองค่ะ
แล้วเราให้ค่าใช้จ่ายในการวางตู้ยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อย
ค่าใช้จ่ายในการวางตู้นะคะคือของโรงงานเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามี2แบบคือเขาจะเน้นเป็นการให้สวัสดิการพนักงานคือเขาอยากได้ตู้เราเนี่ยไปบริการพนักงานอยู่แล้ว คือเขาอยากให้พนักงานมีอะไรกินเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีตู้น้อยมากเตาวินเซเว่นแล้วก็มีตู้ vending ที่กดน้ำทั่วไปอะค่ะ พอเราเอาเข้าไปเนี่ย ตู้เราเนี่ยมันเป็นตู้ร้อนใช่ไหมคะคือโอเคแหละมันมีแต่ร้อนอย่างเดียวเขาก็จะชอบถามว่าเออมีตู้แบบเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกว่าเออโอเคของเรามันเป็นตู้ร้อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่าใช้จ่ายในการวางปกติโรงงานหนึ่งคือไม่คิด อันนี้คือมองว่าเป็นสวัสดิการพนักงาน
อืม
สองคือเราเนี่ยดูที่ตู้ตัวเองเนี่ยว่าตู้ตัวเองกินไฟเท่าไหร่ใบรับประกันของเรามีว่า240 บาทต่อเดือน เราก็เสนอไปแค่300ค่ะสรุปก็คือเราเสียค่าไฟแค่300 บาทต่อเดือน ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้ก่อนนะอ่ะขอบคุณคุณหนิงมากๆขอให้ได้วันละ300แก้วแล้วกันนะครับ <laughs>